เราจะมาเที่ยวที่ outlet ของฝรั่งเศส เสื้ออาร์มานี่อ่ะดีมาก
ดีมากถามกูหรือยัง
ดีมากดีมาก
มึงถามกูหรือยังวันนี้น่าจะเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับกู ขอพระทำโทษอย่างหนัก
เราจะพามาท่องราตรีที่ปารีสกันค่ะทุกคน
เราไม่นอนเพื่อการนี้นะทุกคนเราไม่นอนนะครับ
ไม่ยอมนะ เกี่ยวเวลาเท่าไหร่แล้วตอน
นี่คือจะเที่ยงคืนแล้วนะพวกกูไม่นอน
คุณสปอยคุณดาเล่น
วัด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยวที่ outlet ของฝรั่งเศส ลาวัลเล่ outlet ไม่รู้ว่าพี่พูดถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็น outlet ที่ใหญ่มากๆนะครับ วันนี้คนเก่งเล็งอะไรไว้บ้างลูก
ลืมอะไรอย่างเลยแต่ไม่ได้เลย
ยังไม่ได้แน่เลยลูกทำไมเมื่อกี้กระเป๋ามันเต็มไปหมดเลยลูก โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าดูน่าเที่ยวบ้างนะ
โซนนี้
ลูกเมียไม่ออกห่างจากพ่อเลยครับตอนนี้
บ้าลองบ้าลอง
ร้อนมาทำเองทุกคนใช้ปาก
<laughs> ล้อมรอบพ่อเลย
ตอนนี้เราก็เดินดูหลายๆแบรนด์แล้วนะคะแต่ว่าราคามันก็คือราคา outlet แหละแต่ว่าถามว่าถูกเหมือนที่ปอยกับน้องเคยซื้อไหมก็ไม่ได้ถูกแบบนั้น
ทุกคนแต่รู้สึกว่าตอนที่ไป outlet ที่ญี่ปุ่นจะลดเยอะกว่าอีกนะลด 90% 80% นะอันนี้ที่เห็นลดมากสุดก็คือลด 50% นะที่เห็นลดมากสุดนะเอาแล้วนะครับร้านนี้นะครับอาร์มานี่นะครับเขาลดแล้วนะครับเกือบ 50% และเขาลดเพิ่มอีก 20% นะครับเป็นโปรโมชั่นที่น่าจะถูกใจครอบครัวโกบอย
ไม่ใช่ถูกใจเขาถูกใจเมียมึงแล้วเมียมึงก็
<laughs>
มาป้ายยา
มาปั่นหัวแต่ว่าเดี๋ยวนะเสื้อหนาวที่หนูเคยซื้อมาคืออาร์มานี่ปะแล้วดีมากด้วยนะพี่แหม่มดีมากนะเสื้ออาร์มานี่อ่ะดีมาก
ดีมากถามกูหรือยัง
ดีมากดีมาก
มึงถามกูหรือยัง
<laughs> ลดเพิ่ม 20% โอ้พี่แหม่มเข้าพี่แหม่มมากเลยนี่
ที่มันหรือว่าจะ
แล้วกันหนาวดีมากนะอาร์มานี่นะบอกหน่อยตัวนี้เสื้อหนาวอาร์มานี่ที่พี่แหม่มซื้อเนี่ยเท่าไหร่
ใหญ่แล้วป่ะ นี่กูจะบอกเลยสัตว์เดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวขายต่อราคาไม่ได้ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ไม่ดีสำหรับกู
<laughs>
ขอพระทำโทษอย่างหนัก
เข้าอาร์มานี่เมื่อกี้ถูกใจนะถูกใจทุกคนครับถูกใจครับ
พี่แหม่มได้ไปแล้วหนึ่งตัว
ออกมาก็มีรอยยิ้มมีความสุข
เขารู้แล้วว่าเขาได้แน่นอนคือเรามองว่ามันไม่แพง
ไม่แพง
แล้วมันก็ใช้ได้นานไงมันคุ้มค่า
แล้ว มันก็ใช้ได้นานอย่างสปอยแล้วคือเราเห็นแบบแล้วไงเราเห็นไม้แขวนเสื้อแล้วก็เขาใส่สวยปอยก็ป้ายยาเมียกูก็ป้าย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 ตอนนี้ไอ้เหี้ยติดยิ่งกว่าไม้นะ
<laughs>
เดี๋ยวนะคุณมาครับระหว่างเนี้ยใครก็ได้ช่วยหาวีลแชร์ให้เมียกูหน่อย คือหน้าเขาอาจจะสวยนะอาจจะเป็นสาวนะแต่ร่างกายเขาเริ่มไม่ไหว
<laughs>
พ่อบอยไหม
เดินครอบแครกครอบแครก
พ่อบอยพูดทีเข่าสุดเลยอ่ะ
เออ
ทำไมหน้าตามันไม่น่ากินเหรอลูก น่าอร่อยนะ เบอร์เกอร์ที่นี่ราคาประมาณเกือบ400 บาท เกือบ400 บาทแพงไหม น่าอร่อยนะดูดิ
คืออะไรวะ
เอามาข้าวมาข้าวผมมาได้แล้วข้าวผมมาได้แล้ว
เป็นข้าวแบบรวมๆอ่ะ
คนมันอ้าปาก
นี่คือซีซ่าสลัดที่เราสั่งมากินนะครับน่าอร่อยมากนะครับ แต่สิ่งที่เราอยากกินจริงๆนั่นก็คือนี่ครับ ข้าวหมูหยองแล้วก็น้ำพริกแมงดาครับมีน้ำพริกทุกขนาดเลยนะ อร่อยนี่แหละอร่อย
ขอโทษพี่อินไปหน่อย
อร่อยครึ่งทาง
ทุกคนครับตอนนี้นะครับ
เราจะพามาท่องราตรีที่ปารีสกันค่ะทุกคนดูนี่เห็นไหมเห็นไหมของเล่น
นี่ทุกคนเห็นไหมว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับท่องราตรี
ใหม่ เราจะไปท่องราตรีกับรถคันนี้ไง
เหรอ
ไม่คืออย่างนี้คือหอไอเฟลเนี่ยคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแค่รูปแบบตอนเช้าๆที่แบบว่าถ่ายรูปกันแต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าตอนที่ดึกแบบเนี้ยมันมีความสวยงามอีกแบบหอไอเฟลนะครับแล้วก็ทุก1 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะมีไฟระยิบระยับเปิดให้เราทุกคนดูด้วยเดี๋ยวเราก็จะให้ทุกคนดูด้วยว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเนี่ยที่น้องปอยจะให้ทุกคนดูก็คือนี่มีสกูตเตอร์นะครับแล้วก็มีจักรยานคือสามารถให้เลือกได้เลยนะทำยังไง
ของเล่นใหม่ของเล่น
นี่โหลดแอปพลิเคชันมานะแล้วก็เราก็สแกน
อ้าว
มาแล
เดี๋ยวรอสัก้ครู่ไฟติดแล้วครับคุณสปอยแค่นี้เอง
ว
นี่ทุกคนคือมันง่ายมากแค่โหลดแอป
ครับ
Lime มาแล้วเราก็ใส่บัตรเครดิตบัตรเดบิตของเราเนี่ย
อ่าฮะ
ใส่เข้าไปแล้วคือในรอบๆเมืองปารีสเนี่ยก็จะมีพวกรถอย่างเงี้ยจักรยานพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเราแค่สแกนรถนี้ก็จะเป็นของเราเลยเว้ยทุกคน
ใช่ ใช่
มันจะเป็นของเราเลย
อ้าว
แล้วพี่เมารู้ไหมสแกนทีนึงอ่ะมันไม่จำกัดเวลาเราอยากเล่นเท่าไหร่ก็ได้
ใช่
แล้วมันมีบอกแบตเตอรี่ตรงนี้แบตเตอรี่ตรงนี้
ก็คือเล่นได้ตลอดเลยแต่ว่าเขาก็จะไปหักเงินของคุณเองอะแหละ
แต่วิธีการนะครับเวลาเราเล่นเสร็จแล้วมันจะมีจุดจอดไม่ใช่คุณจอดซีซัวนะ
อ๋อจอดที่ไหนก็ไม่ได้เหรอ
เขาจะมีจุดจอด
อ๋อจะมีจุดจอด
มีจุดจอดของเขา
ไปจอดเสร็จแล้วเราถ่ายรูปอ่ะเดี๋ยววันนี้จะรีวิวให้ทุกคนดู
ใช่แล้วก็เนี่ยวันเราจะขับรอบหอไอเฟล
ใช
นี่
ขับเที่ยวร่อบหอไอเฟลทุกคนไม่ใช่แค่เราสองคนนะครอบครัวโกบอยด้วย
ชมเมือง ใช
ได้ครับผม่
แล้วเดี๋ยวโกบอยจะโชว์ทักษะในการขับสกูตเตอร์มือเดียวและอีกข้างหนึ่งถือกล้อง
แล้วก็ ถือกล้อง
ภาระ
ทุกคน
สัตว์
<laughs> ถือกล้องให้กับช่องของผมนั่นเอง
โอเค
ทุกคนแต่ว่าสิ้นปีนี้เนี่ยที่เราจะมาเที่ยวกันที่ฝรั่งเศสนะครับเรามากับคุณนิกกี้ด้วยใช่ไหมคุณนิกกี้เขาอาจจะไปช้อปปิ้งแต่เราเนี่ยเป็นสายท่องเที่ยว
ใช่ ทีมเราเป็นสายท่องเที่ยว
ทีมเราสายท่องเที่ยวถ้าใครอยาก่จะมาขี่สกูตเตอร์กับครอบครัวโกบอยกับเมาส์สปอย
นี ใช่
นี่
มากับผม
จัดเลย
นะเราจะ
มากับฉัน
เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเราไม่นอนเพื่อการนี้นะทุกคนเราไม่นอนนะครับ
ลุยนะ ไม่อยู่นะ เทียบเวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
นี่คือจะเที่ยงคืนแล้วนะพวกกูไม่นอน
คุณสปอยคุณดาเล่น
ไปแล้วครับไปแล้วครับแก๊งสกูตเตอร์ครับมันสนุกกว่าที่เห็นมันสนุกกว่าที่คิดสนุกสนุก
คุณเมาส์ลองเล่น เป็นไงบ้าง
สนุก
อ่ะคุย
กูเกือบชนด้วยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เกือบชนด้วยเสียวชิบหายเลยแต่สนุกอยู่ใกล้มาก
เออ แล้วเรานี่จอดเป็นเจ้าพ่อเลยนะ ไอ้เหี้ย
จอดกลางถนนเลย
เป็นไงบ้างสปอยประสบการณ์ครั้งแรกในการ
คือเป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่ได้แบบขี่สกูตเตอร์กลางเมืองปารีสแบบนี้ทุก
เออ เออ
ทุกคนสิ้นปีนี้อยากให้มาขี่ด้วยกัน
คน ใช่
อยากให้มาขี่กันมันสนุกจริงๆและ
มาเลย
อะไรมันนะ
อากาศแม่งโคตรดี
มัน
มันนะ
สนุกมาก
ใครอยากไปช้อปปิ้งก็ไปช็อป
ใช่
แต่ว่า
เราแม่งลุยทางนี้เราดีกว่า
มาขี่กับเราสนุกมากจริงๆน่ากลัว
อันดาเป็นไงบ้าง <laughs> อันดาบอกว่ามันในจักรยานเนี่ยมันปั่นแล้วมันจะรักษาระดับ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบปั่นเขาเรียกว่าปั่นเพลินน่ะ
เออ
มันจะเร็ว
มันจะสนุกแล้วมันจะ save แรงเรา
ใช่
ค่อยๆเรียนรู้ไปกับมัน
แต่สนุกมากสนุกมาก เนี่ยเดี๋ยวเราปั่นอีก
ให้รอบเลย
ไปอีก
โอเค
สนุกไป
เนี่ยทุกคนหอไอเฟลอ่ะจะมีไฟระยิบระยับแบบนี้ทุกๆ1 ชั่วโมงนะ
ทุกๆ1 ชั่วโมงใช่ถ้าใครที่ไม่ได้ออกมาเดินตอนกลางคืนเนี่ยก็จะไม่ได้เห็นว่า
ทุกๆ1 ชั่วโมง บรรยากาศแบบนี้
บรรยากาศแบบนี้แล้วก็มันสวยงามขนาดนี้นะทุกคนเอางี้เดี๋ยวขอไปถ่ายรูปเช็คอินลงอินสตาแกรมก่อนนะทุกคน
ใช่
เคก็เมื่อกี้คือเราไปขับมาแล้วนะครับทั้งหมด 6.7 กิโลเมตรโอ้ยขับไปไกลเหมือนกันนะคือเราขับรอบเลยขับ
ไกลเหมือนกันใช่
ใช
สนุกมากนะค่รับขับรอบหอไอเฟลเลยนะครับแล้วก็มันจะมีทางจักรยานที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยด้วยแต่ว่าเราห้าวไงไม่
ครับ
โยนเลย
ได้ห้าวหรอกโกเนี่ยห้าวนำไปถนนใหญ่เลย
ไอ้
ใช่
โอ้โหโดน
เหี้ย
แล้วก็
ปีนแป้นใหญ่เลย
รถรามที่เราเช่านะสกูตเตอร์นะทั่วไปตามที่เขาจอดอะรถรามจะไม่ค่อยมีว่าง
ทุกคนเห็นป่ะพอเราจอดเสร็จอะมีคนมายืนต่อเลยเว้ย
ต่อคิวเลย
มีคนมายืนต่อคิวเลยซึ่งเราขับไป 6.7 กิโลเนี่ย
เป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงิน 15.95 ยูโร 15.95 คูณ 36 500 กว่าบาทเองเฮ้ยโอเค
ผมก็โดนไป400กว่าเมื่อกี้
เราขับประมาณชั่วโมงหนึ่งได้แบบรับบรรยากาศแล้วก็รับลมเย็นๆก็ได้ประสบการณ์ที่แบบว่าเราไม่เคยได้ในการมาเป็นไงน้อง
คือครั้งทริปนี้ที่มานะได้ทำอะไรที่แปลกใหม่ครั้งแรกในชีวิตที่เราเกิดมาได้ทำอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆ
ไม่ว่าแบบว่ากูได้ทำแล้วอ่ะ
จริงๆนะฝรั่งเศสเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาช็อปนะ
ใช
มันมี่เสน่ห์ของมันหลายๆอย่าง
ใช่ ตอนแรกอ่ะคือผมก็คิดว่าเอ้ยมันก็มีช้อปปิ้งอย่างเดียวละมั้งแต่ว่าพอได้มาขับสกูตเตอร์ขี่รอบเมืองเมื่อกี้รับอากาศเย็นๆอ่ะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าโหมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
เออ
ใช
เออ่
โหรู้สึกมันมีความสุขมากเลยคือจริงๆผมอยากกางแขนมากเลยโกตอนขับอยาก
มากๆ
กลัวรถ
กางแขน
แต่กลัวรถ
ไอ้เหี้ย
มาแดกไปไอ้เหี้ย
แต่ถ้ากูกางแขนแล้วก็กูไม่ได้กลับไทยแน่ๆก็คลิปนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะ
ก็คืออย่างนี้ทุกคนก็อยากจะฝากไว้ทุกคนเนี่ยสิ้นปีนี้นะทุกคนเดือนพฤษภานะอย่าลืมทุก
เออ
พฤศจิกา
พฤศจิกา
พฤศจิกายน
ง่วง
เออ
อย่าลืมนะทุกคนมาเล่นกับเรานี
ใช่
มาท่อ่งราตรีกับเรา ที่ปารีสแกรนด์ฝรั่งเศส
ใช่ ไม่อยากให้พลาดจริงๆเพราะว่าคือนานๆทีเราก็จะรวมตัวกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
วัด
เมื่อกี้มีคนเมามาวุ่น มาจุนมาจะมายุ่ง จะมาขออะไรเราแหละ
อ่า
แล้วก็มีพี่คนที่เป็นชาวผิวสีอ่ะ
ใช่เขาเป็นพนัก
เขาเป็นเหมือนกับพนักงาน
Security ของที่นี่
ของที่นี่แหละ
ใช่
พนักงานโรงแรมเขาก็บอกเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขานะอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
น่ารักนะ
น่ารักน่ารัก
บางคนเขาก็แบบว่าเขาก็ไม่อยากให้เรายุ่งไม่อยากให้คนของเขาไปยุ่งกับนักท่องเที่ยว
ใช่แต่ว่าคือคนอย่างที่บอกคือถ้าทุกคนมาแล้วคือมาคนเดียวไม่ได้มากับกรุ๊ปไม่ได้มาหลายๆคนอ่ะมันค่อนข้างอันตรายนะ
เออ
ใช่
เออ
ทุกคนฝรั่งเศส
ก็อย่างว่าต้องโหลดแอป Funny Trip Holiday
ใช่
ไอ้นี่
มากับเรา
มึงเข้าได้ยังไงเนี่ย
ขายของไอ้ที่นี่ขายของเก่งที่หว่าแล้วเขาแป๊บเดียวต้องให้มันไปสเปนต่อแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูดู
<laughs> คือเรามากับทัวร์นะครับมากับเพื่อนๆหลายๆคนมากับเราเนี่ยมันก็ดีตรงนี้แหละมันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยช่วยดูหน้าช่วยดูหลังช่วย
เออ เออ เออ
ใช
ดูข้างกัน่ได้โอเคก็เดี๋ยวเราขอตัวไปนอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ EP หน้าเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวต่อนะครับที่เบลเยียมแล้วก็เนเธอร์แลนด์
ครับ โอ้ โอ้โห
ใช่
นะครับประเทศในฝันของใครหลายคน
แต่สำหรับวันนี้นะทุกคนเราพามา surf surf นี่คือ surf surf นะ
เอ๊ะ
surf surf นะสิ้นปีนี้นะมีปาร์ตี้ด้วยนะทุกคน
นี่
บอก
อ่า
จะบอกให้
เลยว่ามันแน่นอนถ้าโชคดีถ้ายังไม่เต็ม
เออ ครับ
นะครับก็รีบจองอยากให้มาเที่ยวด้วยกันอยากให้มารู้ความรู้สึกที่แบบว่าเราได้ไปขี่สกูตเตอร์รอบเนี่ย
ใช่มาหาประสบการณ์ใหม่
ใช่ประทับใจมาก
ใช่ประทับใจมาก
ใช่ไหมโกก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ
ผมมันมีความสุขแล้วผมบอกแล้วไงเดี๋ยวผมจะพาคุณไปแล้วคุณจะชอบ
เนอะ ใช่รู้สึกดีมากตอนแรกง่วงมากนะ
คือเอาอย่างนี้คือ
เออ
ตอนแรกรู้สึกว่า <laughs> อีกูง่วง
ตอนแรกอะคิดว่าปารีสนะมีแค่ช้อปปิ้งแล้วคือช้อปปิ้งเสร็จก็มีความสุขแล้วได้ซื้อของในสักพักก็ไม่มีความสุขแล้วเพราะได้จ่ายเงิน
เออ เออ
ก็เลยคิดว่ามันก็เบื่อเบื่อเนาะมันก็ไม่มีอะไรทำแต่
มันหาความ
ใช่
เนี่ยพอเรามาท่องราตรีอะเรามาดูแสงสีของบ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไงในยามราตรีอะมันแบบมันสุดยอดมาก
มันมีอะไรมากกว่าที่แบบว่าเรามาแล้วเราก็แค่ถ่ายรูปแล้วเราก็กลับเข้าไปนอนมันมีอะไรมากกว่านั้นโอเคฝากอะไรน้อง
เออ
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย